หน้าคณะก็พี่แชมป์สจารุวรรณครับแล้วก็มีอาจารย์สนิททองทวีเป็นผู้จัดการ ได้รับการสนับสนุนจากท่านสจโต้งปราจีนครับ ก็สถานที่ฟิตซ้อมก็ค่ายมวยสจารุวรรณ แล้วก็นักชกในดวงใจก็คู่แฝดของเขาล่ะครับเจ้าเพชรนำชัยสจโต้งปราจีน ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเดชเพชร มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็มีชื่อจริงว่านายวงศธรขุนประดิษฐ์ยี่สิบเอ็ดปีครับจากอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี หัวหน้าคณะก็ หนุ่มบดคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมีเสี่ยหนุ่มที่นี่มวยไทยเป็นผู้จัดการ แล้วก็มีคุณจิรชัยวชิระรัตนวงศ์พร้อมด้วยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อม ดีเหมือนกันนะคุณออสเพราะว่าแม่ถ้าชนะมานี่มีอัดฉีดพิเศษเพิ่มอีกเยอะเลย
แน่นอนครับมีติ๊บพิเศษทั้งคู่เลยครับทั้งเพชรนำโชคสจโต้งปราจีนแล้วก็เดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแฝดเจอกับแฝดครับนี่ถือว่าเป็นคู่แฝดเบอร์ต้นๆของวงการมวยเลยนะครับเพชรนำโชคนี่แฝดพี่แฝดน้องคือเพชรนำชัยนะครับ ส่วนเดชเพชรก็แฝดพี่จากสุราษฎร์ครับ เพชรเดชคือแฝดน้องครับมาถูกที่ถูกเวลาครับภาคที่สองครับเจอกันไฟแรกนี่ที่สนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับในศึกมวยมันวันศุกร์ของเราครับ เมื่อต้นปีเลยนะครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ หลังวันแห่งความรักไม่กี่วันครับ วันนั้นนี่เพชรนำโชคเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์เดชเพชรในยกที่สามครับ
มาเดี๋ยวต้องดูวันนี้ครับ โอ้โห อ่ะมาไฟที่แล้วแพ้ชนะกันภายในสามยกนะครับเดี๋ยวต้องดูไฟนี้ รางวัลจากคาทัศน์ละครับสำหรับรางวัลหัวใจ รางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้นะครับคาทัศน์มีรางวัลมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยกคาทัศน์พร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศน์จัดให้ได้ไปต่อและท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับก็ต้องที่คาทัศน์นะครับจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัศน์รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศน์เป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรีศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า ห้า ห้าขอขอบพระคุณคาทัศน์ครับ
ผมพูดรายการวันสถาปนาของเวทีมวยราชดำเนินไปแล้วนะครับ เจ็ดสิบแปดปีครับพุธหน้าครับสิบคู่เอกห้ามพลาดครับส่วนวันศุกร์หน้าครับศึกมาตุภูมิมวยไทยมวยมันวันศุกร์ของเราครับ พี่เปิ้ลนครนี่ประสานงานต้องบอกว่าชั้นเยี่ยมเลยครับจะจัดขึ้นที่เวทีมวยชั่วคราวหาด ทรายทะเลอ่าวไทยตำบลกระดังงาอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับศุกร์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมครับไปเขาดาวที่นั่นพร้อมๆกันครับคู่มวยยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่แห่งปีเลยครับและที่สำคัญนี่ดูฟรีทั้งรายการด้วยครับแหลมโพจากกัวครับมังกรเหล็กหนึ่ง เพชรเดชตีใหญ่คมบตักธนูเพชรศิลธรรมเพชรกาก้าเพชรชลทานเจอสายเลือดน่ารักเจอเฉียบขาดรุ่งกิจปะทะเพชรชัยเมธครับไม่ดูไม่ได้นะครับรายการนี้ครับในศึกมาตุภูมิ muaythai บวกมวยมันวันศุกร์ของเราครับ ก็ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยร่วมกับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติด้วยครับนัดนี้ย้ำเลยนะครับว่าดูฟรีทุกกรณีครับศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไปเจอกันที่สงขลาครับ
ครับมาแล้วก็พี่เปิ้ลนครฝากย้ำมาอีกนี่ครับคุณออสนอกจากชมมวยฟรีแล้วครับมีมหกรรมคอนเสิร์ตด้วยนะครับศิลปินนักร้องนี่โด่งดังระดับประเทศเลยนะครับมามีทั้งคุณโดมปกรณ์ลำนะครับแล้วก็ศิลปินชั้นนำของเมืองไทยนี่อีกเพียบเลย
ไม่ดูไม่ได้เลยนะครับต้องไปรับชมกันครับ
แอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระภุชงค์นะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตโอ้ยแม่ผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคาร์นิทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทครับขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหเป็นนักชกที่ออกหมัดฟันศอกได้น่ากลัวทั้งคู่ครับอ่ะกรรมการจิรศิลป์ศิลารัศกุลชี้ขาดด้านบนครับปีชาสาวิกันนรินทร์ทองหิรันธงชัยกิจดำรงวินิจกุลให้คะแนนแต่ไม่รู้ครับว่าคู่นี้จะได้ให้คะแนนหรือเปล่าครับออกอาวุธกันแบบนี้ยกสองครับ
โอ้ยโอ้ยรางวัลว่า คนแพ้หัวใจไม่แพ้จากคาทัศน์ ว่าอาจจะออกคู่นี้หรือเปล่าครับดูครับ โอ้โห นี่ครับซ้ายซ้ายกับขวาซ้ายกับขวา แม่คู่แฝดเทวดาครับ โอ้โหดู นี่แหละครับเคยเจอกันมาแล้วภาคหนึ่งครับ โอ้โห นี่ครับง้างกำปั้นหล่อด้วยกันทั้งคู่เลยโอ้โหดูครับ คนหนึ่งก็แค้นครับมาฝ่ายน้ำเงินแค้นส่วนแดงก็อยากจะย้ำแค้นนะคุณน็อตนะ
โอ้ยลงเลยครับตัด
มาอาจารย์จิรศิลป์ชูมือให้เดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดไปครับโอ้โหถอนแค้นนะครับในยกที่สอง สุดลูกชายนี่เป็นนักชกดังทั้งนั้นเลยครับ โอ้นี่ครับเนี่ยครับจิ้มบนก่อนจิ้มบนก่อนครับบวกแลกกันแบบนี้เลยครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้ยนี่ครับ มาเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างครับ นี่ครับโอ้โห ชายโครงครับชายโครง นี่ครับโอ้โหตัดซ้ายอยู่เลยครับ โอ้โหนี่ครับ อือหือ โอ้โหเป็นอันว่าเดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าชนะน็อกเพชรนำโชคสจโต้งปราจีนไปใน